สวัสดีค่ะยายพรมาแล้วค่ะ วันนี้ยายพรจะพามาดูห้องเย็บผ้าของยายพรค่ะ ที่ยายพรครั้งแรกทำคลิป แล้วครั้งหลาย ๆ ครั้งที่ยายพรทำคลิปแล้วก็มาถ่ายในห้องนี้นะคะ นี่ค่ะห้องของสามีแม่สามีแฟนนะคะ ห้องของแม่ย่าสมัยก่อนยายพรก็จะมาเป็นห้องเย็บผ้าค่ะ <coughs> ยายพรก็มีจาก ยายพรที่ว่ามาไต้หวันได้ไงก็เพราะว่ามาสมัครมาเย็บผ้าอยู่นะคะ ตั้งแต่พศ 2537 สงสัยจะขนาดนั้นนะคะ 37 หรือว่า เอ๊ะไม่ใช่ ไม่รู้ลืมแล้วล่ะค่ะ <laughs> ตอนนั้นยายพรอายุ 27 ปีค่ะ ที่มาไต้หวันนะคะ นี่ก็เป็นจักรของยายพรนะคะ เพราะว่ายายพรเย็บผ้าอยู่ ตอนที่อยู่กับแฟนแล้วก็ เราก็เย็บผ้าอยู่บ้านค่ะ บางวันเราก็เย็บผ้าอยู่บ้าน แล้วตอนนี้เราตาไม่ดีเราก็ไปทำงานข้างนอกนะคะ ค่ะ นี่จักรยายพรมีสามคันสามเครื่องนะคะ นี่จากคอมพิวเตอร์ของยายพรซื้อมือสอง แล้วก็มีแต่มือสองทั้งนั้นนะคะนู่นจักรที่แฟนซื้อให้ แล้วก็จักรโค้งของยายพรอยู่ฝั่งนู้นค่ะ จักรโค้งนะคะนี่ยายพรก็จะ ห้องนี้ยายพรก็จะ ทำปูกระเบื้องค่ะ เพราะว่ายังเหลืออีก3ห้องนะคะ นี่ค่ะ จะให้ดูห้องนี้ค่ะห้องค่ะ นี่ค่ะ ก็อย่างนี้ค่ะยายพรก็จะทาสีใหม่แล้วก็จะย้ายจักรออกไปอยู่อีกห้องนึงค่ะ นี่ยายพรก็อัปเดตให้ดูนะคะว่าตอนนี้เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้พื้นเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะยายพรจะกินข้าวค่ะ เอาข้าวผัดมาวางไว้นี้ซื้อข้าวผัดกินค่ะ เพราะว่าไม่สะดวกทำนะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ พื้นก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วถ้าปูกระเบื้องเสร็จแล้วยายพรจะ มาถ่ายให้ดูอีกครั้งค่ะ แล้วยายพรจะพาไปดูห้องอีกห้องหนึ่งที่ยายพรเก็บคอมพิวเตอร์ไว้ แต่เดี๋ยวนี้ย้ายออกแล้วค่ะ นี่ห้องอันนี้เสร็จแล้วนะคะ ห้องนี้ห้องรับแขกยายพรเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้จัดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวยายพรจะพามาห้องนี้ ห้องที่ยายพร ค่ะ เปิดไฟก่อนค่ะ เดี๋ยวไฟก็จะดับดับปิดปิดค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ มืดมัว ไม่ติด นี่ติดแล้วค่ะ แล้วห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ยายพรเก็บตู้เสื้อผ้าค่ะ เพราะว่าบ้านยายพรนี่ก็หลังใหญ่แต่มันไม่ยาวค่ะ มันจะเป็นหลังสั้นๆ แต่ว่าเราก็จะทำ3แถวนะคะ เหมือนบ้านเรานั่นนะคะ แล้วก็นี่ห้องนี้ยายพร ก็เก็บของแล้วก็เก็บเสื้อผ้าแล้วก็คอมพิวเตอร์เราก็วางในห้องนี้ เดี๋ยววันข้างหน้านี่ก็จะอัปเดตให้ดูว่าอีกห้องหนึ่งค่ะ แต่อีกห้องหนึ่ง ยังไม่ได้เก็บตู้เย็นอะไรเลยนะคะยังไม่ถ่ายให้ดูนะคะแล้วก็นี่ค่ะ บ้านยายพรที่ถ่ายให้ดูที่เสร็จแล้วคือห้องรับแขกของเราค่ะแต่ห้องนี้จะเป็นห้องที่อาเวลาอาเข้ามาก็ไปเอาเสื้อผ้ามาไว้ห้องนี้แล้วยายพรวันข้างหน้าก็อาจจะ อยู่ข้างล่างแล้วไม่ขึ้นไปข้างบนนอนห้องนี้ก็ได้ค่ะแต่ว่าเวลาอามาพวกหลานๆมาจากไทเปค่ะเขาก็จะมาพักอยู่ห้องนี้กับเราค่ะ นี่ค่ะห้องนี้ก็นี่วันนี้แฟนทาสีก่อน ทาสีแต่ข้างบนทาเสร็จแล้วนะคะแต่ข้างล่างเรายังไม่ได้ทาเนี่ยเพิ่งจะแต้มๆแล้วก็จะทาเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะคะข้างล่างแล้วกระเบื้องเป็นนี่ไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะ แปะเอาอันนี้สมัยก่อนพี่ชายเขาอยู่เขาก็ แปะเอาเขาเรียกเท เทก็แปลว่าเทก็แปลว่าแปะ แปะเนี่ยพื้นเนี่ยเราก็ลอกออกมาได้ค่ะยายพรก็จะปูกระเบื้องเหมือนข้างนอกเนี่ยค่ะเนี่ยเหมือนข้างนอกของบ้านเราเนี่ยค่ะนี่ของเต็มเลยนะคะนี่ เก็บจากห้องนู้นมาไว้ห้องนี้ค่ะเต็มไปหมดค่ะนี่ไงค่ะตู้เสื้อผ้ายายพรก็มาอยู่ห้องนี้หมดนี่ค่ะ เก็บมาห้องรับแขกเพราะว่าเราจะทำ3ห้องพร้อมกันเลยค่ะ นี่แต่ห้องที่เป็น ตู้เย็นไม่ได้เก็บยังไม่ได้เก็บเลยนะคะยายพร ขอโทษด้วยนะคะหลายวันแล้วไม่ได้ลงคลิปเลยค่ะเพราะเหนื่อยมากเก็บของนั่นของแล้วตอนนี้ก็ ดูของคลิปของพี่ๆน้องๆของเรากันไปนะคะเดี๋ยวยายพรก็ทำบ้านเสร็จอะไรเสร็จก็ยายพรจะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ แต่ ก็รักทุกคนนะคะรักทุกๆคนค่ะแต่ว่าที่ว่า คลิปของยายพรที่บางทีก็มีคนอื่นเข้ามาเพราะว่ายายพรก็ฟัง ดูคนอื่นเขาแล้วก็ฟังสวดมนต์ค่ะยายพรจะชอบฟัง พระสวดมนต์เปิดไว้แล้วก็หลับไปแล้วเขาก็มาอยู่ในของเราเต็มไปหมดเลยค่ะแต่ว่ายายพรก็ทำให้เป็นโลกไม่เป็นนะคะก็ค่อยๆทำเอา น้องๆก็แนะนำมาค่ะว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนั้นขอบคุณมากๆนะคะที่แนะนำยายพรค่ะรักทุกคนจริงๆค่ะแต่ว่ายายพรยังไม่มีเวลาลงคลิปเลยตอนแรกๆก็ลงทุกวันแต่ตอนนี้ชักจะเหนื่อยๆค่ะเพราะว่าอายุก็เยอะแล้วเพราะว่ายายพรนี่จะเป็นโรคความดันต่ำนะคะเห็นอ้วนๆอย่างนี้แต่ยายพรเป็นโรคความดันต่ำค่ะเป็นเพราะว่า เป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าพี่ชายก็เป็นความดันต่ำค่ะ นี่ค่ะห้องนี้นะคะเดี๋ยวก็ถ้าสมมุติว่าปูกระเบื้องเสร็จแล้วก็ยายพรจะอัปเดตให้ดูอีกนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะก็ยายพรก็หาคลิปมาลงไม่ใช่คลิปนะคะคลิปมาลงนะคะ ยายพรก็เอาไว้แค่นี้นะคะค่อยเจอกันใหม่นะคะรักทุกคนค่ะนี่ค่ะประตูของยายพรก็เป็นแบบนี้นะคะ รักทุกๆคน รักและเคารพและ จริงใจกับทุกคนค่ะเพราะว่าบางทียายพรก็ไม่ได้ไปหาคนนู้นคนนี้นะคะเพราะว่าจะไปแต่ตอนที่เขาขึ้นกันแล้วก็ไลฟ์สดอย่างนี้ค่ะแต่ยายพรก็อยากไลฟ์แต่ว่าไม่มีเวลานะคะขอให้ทุกคนเข้าใจยายพรด้วยตอนนี้ก็ ทรัพย์หายกำไรหดค่ะ <laughs> ก็คงเข้าใจนะคะ เดี๋ยวนี่ค่ะ เดี๋ยว นี่ ก็วันนี้ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนค่ะ จุ๊บๆนะคะ บ๊ายบาย